คุนขแมร์หลับอีกแล้ว หลับอีกแล้ว นักมวยคุนขแมร์เจ้าของฉายาเก้าชีวิตทำท่าทางขู่มวยไทยแต่สุดท้ายหลับสนิทเลย ครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดก็มีไฟท์คุนขแมร์มาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะครับในรายการ Cambodia Premium Water กุนขแมร์นะครับถ่ายทอดทางช่องบายนของกัมพูชาครับชกกันไปเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมวยคู่นี้เป็นคู่เอกของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างนักมวยไทยชาวอิหร่านนะครับที่มีชื่อว่าฮามิดมามูดครับปกติเจ้าตัวก็ซ้อมอยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละครับชกที่ภูเก็ตบ้างชกที่สมุยบ้างวันนี้เดินทางไปชกที่กัมพูชานะครับพบกับนักมวยคุนขแมร์เจ้าของฉายาเก้าชีวิตครับเขามีชื่อว่าชาญสามารถหรือจันสามารถนะฮะแต่พอคุนขแมร์ดังครับในช่วงซีเกมที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เลยเปลี่ยนชื่อในการชกของตัวเองใหม่เป็นสามารถกุนขแมร์โดยสามารถกุนขแมร์นั้นนะครับเจ้าตัวนั้นเป็นนักมวยชกให้กับทีมชาติกัมพูชาครับเป็นแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ของกัมพูชาเมื่อสักหกปีที่แล้วนะครับเจ้าตัวนั้นเคยชกในรายการ One Warrior ซึ่งเป็นรายการของ One Championship ที่ทางฝั่งกัมพูชาซื้อลิขสิทธิ์ไปจัดเมื่อสักหกปีที่แล้วนะครับก็มีคุณผู้ชมนะฮะทักเข้ามาหาแอดนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าแอดช่วยทำเรื่องราวเกี่ยวกับการที่คุนขแมร์นำเอาโลโก้ ONE ไปเคลมหน่อยเอาจริงๆแล้วไม่ใช่การเคลมนะครับคุณผู้ชมครับมันเป็นภาพเก่าประมาณสัก สามถึงหก ปีที่แล้วที่กัมพูชานั้นเคยซื้อลิขสิทธิ์ของ ONE ไปจัดในประเทศของตัวเองแต่ว่ามันไม่รุ่งนะครับก็เลยยุติไปในช่วงประมาณก่อนซีเกมไม่นานไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมไปเห็นมาแล้วเข้าใจผิดหรือว่ามีเพจไหนเอามาโพสต์ปั่นหรือเปล่าแอดไม่แน่ใจนะแต่จริงๆแล้วยังไม่มีการเคลมโลโก้ ONE ในกัมพูชานะครับกลับมาที่มวยคู่นี้ครับสามารถกุนขแมร์อย่างที่แอดบอกไปนะครับว่าเป็นนักมวยชื่อดังของกัมพูชาเมื่อก่อนสามารถกุนขแมร์นั้นนะครับเป็นตัวแทนของกัมพูชาครับชกในรายการต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอ ในนามทีมชาติกัมพูชาคิกบ็อกซิ่งในนามทีมชาติกัมพูชาและเจ้าตัวก็เป็นคนออกมาพูดเรื่องของการตัดพ้อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกุนขแมร์นั้นให้ความสนใจกับนักมวยต่างชาติมากเกินไปจนลืมนักมวยของตัวเองอันนี้เขาออกมาพูดตัดพ้อในประเด็นเรื่องของการที่แฟนๆกุนขแมร์แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกุนขแมร์เฮอร์ดิเอโกเทเซราในช่วงแรกๆนั่นเองนะครับกลับมาที่ไฟการชกครับวันนี้อย่างที่แอดบอกไปฮะว่าเป็นคู่เอกของรายการก็มีการเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่เปิดตัวเอานักมวยไทยชาวอิหร่านออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยนักมวยเก้าชีวิตกุนขแมร์นะครับแต่ดูเหมือนว่าทางรายการกุนขแมร์นั้นจะไม่ค่อยมีการเตรียมตัวให้นักมวยสักเท่าไหร่นะฮะนักมวยอิหร่านนั้นเหมือนเจ้าตัวไม่มีพี่เลี้ยงนะครับทางเวทีก็จัดเด็กมาให้นะฮะแล้วก็ทางนักมวยอิหร่านอย่างฮามิดนั้นเจ้าตัวต้องดูแลตัวเองนะครับเป็นคัตแมนให้กับตัวเองนะครับทาวาสลีนบนหน้าเองด้วยก็เรียกได้ว่าเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีครับส่วนนักมวยกุนขแมร์นั้นแหม ลูกน้องลายล้อมเต็มไปหมดนะฮะถือว่าเป็นพี่ใหญ่เป็นเตอร์ของค่ายที่เขาอยู่เลยนะครับสำหรับสามารถกุนขแมร์หลังจากเปิดตัวกันเรียบร้อยนะครับกรรมการก็ปล่อยให้นักมวยทั้งสองฝ่ายได้ไหว้ครูกันโดยสถิติของมวยคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับนักมวยไทยชาวอิหร่านอย่างฮามิดมาซูดนั้นวัย ยี่สิบสี่ ปีครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนฮะชกมา สิบสาม ครั้งนะครับชนะ แปด แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ส่วนสามารถกุนขแมร์ไม่ต้องพูดถึงครับนักมวยกัมพูชาวัย สามสิบ ปีนี่ชกมาแล้วเกินร้อยไฟฮะแต่ส่วนสูงนั้นเจ้าตัวสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนเท่านั้นนะครับก็ห่างมากๆเลยนะแต่ว่ากุนขแมร์เนี่ยเขาชอบนะครับชกกับนักมวยตัวใหญ่กว่าถ้าชนะได้มันภูมิใจนะฮะเหมือนกับบรูซลีนะฮะแฟนๆกุนขแมร์เขาจะชอบแบบนี้นะครับนักมวยที่เก่งต้องล้มนักมวยตัวใหญ่กว่าได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่านิยมแบบกุนขแมร์มันจะเป็นอย่างไรนะฮะหลังจากที่ไหว้ครูกันเรียบร้อยครับกรรมการก็เรียกนักมวยทั้งสองฝ่ายมาที่กลางเวทีเพื่อบอกกติกานะครับหลังจากนั้นก็ปล่อยให้พี่เลี้ยงถอดมงคลกรรมการเรียกนักมวยทั้งสองฝ่ายกลับมาที่กลางเวทีก่อนที่จะสับมือให้เริ่มชกกันครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นเป็นฝั่งของนักมวยไทยชาวอิหร่านนะครับที่เข้าไปนอบน้อมนะนักมวยรุ่นพี่นะครับนักมวยกุนขแมร์ก็ตามสไตล์ครับนี่แมนกุนขแมร์จอมเก่านะฮะระดับพี่ใหญ่ที่สุดในค่ายนะครับจะมาชกเหยาะๆแยะๆไม่ได้ฮะเจ้าตัวก็เดินเข้าหาเลยครับช่วงสั้นกว่านะฮะพยายามเดินเข้าหาแต่เดินไปก็โดนอาวุธของฮามิดดักเอาไว้แหละครับไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือถีบฮามิดก็ถอยเอาระยะไปเรื่อยนะครับนักมวยกุนขแมร์ก็พยายามเดินเข้าหาครับสามารถกุนขแมร์นะฮะฮามิดอย่างระยะดูแล้วครับว่าจังหวะเตะจังหวะชกของตัวเองออกอาวุธเป็นชุดนั้นมันชิวๆง่ายๆเลยฮะสำหรับการเจอกับนักมวยกุนขแมร์เวลาสามารถกุนขแมร์โดนอาวุธของนักมวยอิหร่านเจ้าตัวก็จะทำหน้าตาเหมือนว่าไม่มีอะไรชิวๆนะฮะนี่นี่นี่คุณผู้ชมดูสังเกตดูหน้าตาเขานะฮะแหมชิวๆนะเดินเข้าไปใหม่ครับเดินเข้าไปก็เจออาวุธของฮามิดอีกเลยครับเข้าใกล้มากก็โดนเข่าฮะอยู่ไกลก็โดนหมัดโดนเตะครับพอเข้าจากชิดก็โดนเข่าฮะฮามิดยกขาขึ้นมานี่เดี๋ยวเข่าก็ถึงหน้าแล้วนะครับแต่นักมวยกุนขแมร์ก็ยังคงเดินเข้าไปอยู่ครับยิ่งโดนยิ่งเดินนะฮะนี่พอโดนหมัดทีนี้ก็ทำหน้าตาเหมือนกับว่าไม่มีอะไรสู้ไหวนะฮะเจ้าตัวก็เดินเปิดการ์ดเข้าไปหาแบบนี้แล้วคุณผู้ชมครับเดินการ์ดหลวมเข้าไปเลยนะฮะสุดท้ายครับโดนนักมวยอิหร่านรัวหมัดเข้าไปแล้วเตะตามเข้าไปอีกหนึ่งทีหลับสนิทสิทธิ์หามลงลงไปกองอยู่ที่พื้นถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูจากภาพช้านะครับจะเห็นช่วงที่สามารถกุนขแมร์ตอนที่โดนหมัดของฮามิดเข้าไปเจ้าตัวยังทำหน้าตาเหมือนกับว่าไม่มีอะไรนะครับแต่สุดท้ายโดนติงเข้าไปเต็มๆกรามฮะลงไปหลับกองอยู่ที่พื้นแบบขาดสติไปเลยนะครับสังเกตดูที่หน้าตาของสามารถกุนขแมร์นะคุณผู้ชมครับตอนโดนหมัดนี่เจ้าตัวยังทำหน้าตาเหมือนกับว่าแค่นี้เองยิ้มเหมือนยิ้มเยาะเย้ยนะครับแต่สุดท้ายก็โดนติงเข้าไปเต็มๆฮะด้วยกิริยาท่าทางของสามารถกุนขแมร์ครับแม้แต่แฟนๆกุนขแมร์เองก็รู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่เขาทำมันเหมือนกับว่าเป็นการดูถูกคู่ต่อสู้มากเกินไปมั่นใจ หยิ่งยโสในฝีมือของตัวเองมากเกินไปนี่คือนักมวยระดับแนวหน้าของกุนขแมร์เลยนะครับคุณผู้ชมครับอดีตเคยเป็นถึง rank A นะฮะปัจจุบันนี้น่าจะอยู่ประมาณ B บวกฮะทีนี้เราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างโดยคอมเมนต์ที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เป็นคอมเมนต์จากเพจที่มีชื่อว่ากุนขแมร์ไฟเตอร์นะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะก็บอกว่าอาวุธที่ใช้โจมตีคนอื่นนะมันอ่อนแอจริงๆความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าหลับสบายไหมล่ะทำตัวเหมือนดูถูกฝีมือคู่แข่งทำเหมือนกับว่าเขาไม่มีทางเอาชนะตัวเองได้ข่าวนี้ก็จำใส่กะโหลกเอาไว้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าแหม ทำท่าทางยังก็ตัวเองเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เดินเข้าไปโดยไม่ save ตัวเองเลยคิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียวหรือไงสุดท้ายก็เก่งแต่เรื่องเป็นลมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่านักกีฬาที่ดีคือนักกีฬาที่รู้จักประเมินฝีมือของตัวเองอยู่เสมอคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชมรมศิลปะป้องกันตัวกุนขแมร์ของเขาน่ะเขาชอบออกมาพูดอยู่เสมอเลยว่าเขาคือยอดเพชรบนมงกุฎของกุนขแมร์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ควรชกแบบล้อเล่นแบบนี้เพราะนักมวยอีกฝ่ายน่ะทั้งยาวกว่าแล้วก็เร็วกว่า คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าทำท่าทางดูถูกคนอื่นสุดท้ายเขาก็ดูถูกคุณกลับเมนต่อไปนะบอกว่าดูถูกคู่ต่อสู้ดีนักสุดท้ายโดนเตะเข้าไปยกหนึ่งยังไม่ผ่านเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าหมดแล้วไอ้คุณค่าเข็มขัดที่นายเคยถือครองอยู่น่ะมันไม่มีประโยชน์คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าสิ่งที่เขาเคยชนะมานั้นสุดท้ายมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะจับต้องได้อีกแล้วมันมาถึงจุดจบของนายแล้วตั้งแต่นายหยิ่งยโสมากเกินไปในอนาคตนายคงไม่มีโอกาสได้ชิงเข็มขัดกับใครอีกคอมเมนต์ต่อไปนะมาต่อว่ากรรมการอีกแล้วนะครับพอนักมวยตัวเองแพ้ไม่รู้จะโทษใครก็โทษกรรมการนะโดยบอกว่ากรรมการนี่ช้าเกินไปจริงๆไม่เคยจะช่วยเหลือผู้เล่นของเราได้เลยความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าได้โปรดช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจนักมวยของเราด้วยฉันเห็นเม้นต์แต่ละเม้นต์แล้วพากันขนทัวร์มาถล่มนักมวยของตัวเองเรื่องไงเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะก็บอกว่านักมวยของเราต้องหัดทำแบบนี้บ้างนะไอ้ลูกโจมตีแบบหนักๆเน้นๆเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่าวางมาดเยอะเกินไปสุดท้ายก็หลับคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าเขาแก่แล้วมันสมควรแล้วที่เขาสลบคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าอยู่ดีๆก็เดินเข้าไปให้เขาตีซะอย่างนั้นให้เขาตียังไม่พอยังไม่ป้องกันอีกเพราะไม่ป้องกันมันก็เป็นลมไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่ามันคงจะเป็นบทเรียนให้นักมวยกุนขแมร์ของเราทุกคนได้เห็นว่าอย่าได้ดูถูกฝีมือของคู่ต่อสู้คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าดูจากท่าทางการต่อสู้แล้วฉันรับประกันได้เลยว่ายังไงเขาก็ต้องรับคนอื่นก็มีมือมีตีนเหมือนกันทำท่าทางอย่างนั้นแล้วมันจะไปเหลืออะไร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเต็มเต็มตีนเต็มเต็ม คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านักมวยอย่างสามารถนะเขาจะมีการป้องกันที่ละหลวมขนาดนี้ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะก็เป็นนักมวยกุนขแมร์อดีตขวัญใจหนึ่งคนนะครับเคยชกในรายการลูกของวันมาแล้วนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวนั้นไม่ผ่านการคัดแล้วก็ไม่ได้ไปชกในรายการวันแชมเปี้ยนชิพรายการใหญ่ที่สิงคโปร์นะครับตอนนั้นนักมวย เอ็ม เอ็ม เอ ของกัมพูชาน่าจะมีจันรัตนาที่ได้ไปชกนะฮะแต่ก็ไปก็แพ้แหละครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับนักมวยกัมพูชาก็เป็นนักมวยอีกหนึ่งคนนะครับที่แฟนๆกุนขแมร์ดูเหมือนว่าจะอับไปหิตัดหางปล่อยวัดเพราะสิ่งที่เขาทำมันเป็นการดูถูกฝีมือคู่ต่อสู้นะครับแอดคิดว่าสามารถกุนขแมร์เขาคงเห็นว่านักมวยอย่างฮามิดนั้นไม่เคยชกในรายการหลักๆในกรุงเทพมหานครของไทยหรือเวทีใหญ่ๆของไทยนะเจ้าตัวก็เลยมั่นใจว่าจะชนะได้ง่ายๆนะครับแต่สุดท้ายก็กลายเป็นหลับลงไปแมวเก้าชีวิตสลบเร็วซะเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมวยคู่นี้ว่าอย่างไรบ้างฮะก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ